ในคืนที่ฟ้านั้นเต็มไปด้วยแสงไฟ เราโอบกอดกันและมองไปบนฟ้า ไกลสุดหัวใจ สุดสายตา มีแต่ เรา ดวงจันทร์ลงลอยและมอบความรักให้กัน ขอบคุณวันนี้ที่คอยดูแลรักฉันจากหัวใจ จากนี้ไป มีแต่เธอ ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหน และไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเป็นเช่น ไร แต่ฉันก็รู้หัวใจของฉัน โอ้ เธอมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอด้วยรัก รักและห่วงใย ใจฉันให้เธอ อู้มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกความมันกลั่นออกมาจากหัวใจเราจะลอยข้ามฟ้า ท่ามกลางหมู่ดาว เธอไม่มีความเหงา เข้ามากล้ำกลายเพลงนี้เพื่อเธอ อู้มันเป็นของเธอรู้ไหม ฉันอยากจะดูแลเธอจากนี้ ตลอดไป แม้มีบางครั้งฉันทำให้เธอเสียใจ แต่ทุกๆครั้งเธอพร้อมจะมองข้ามไปจะเข้าใจ ให้อภัย คนอย่าง ฉัน ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหน และไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเป็นเช่น ไร แต่ฉันก็รู้หัวใจของฉันโอ้ จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอด้วยรัก รักและห่วงใย ใจฉันให้เธอ หัวมันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกความมันกลั่นออกมาจากหัวใจเราจะลอยข้ามฟ้า ท่ามกลางหมู่ดาว เธอไม่มีความเหงา เข้ามากล้ำกลายเพลงนี้เพื่อเธอ หูมันเป็นของเธอรู้ไหม สัญญาจะดูแลเธอจากนี้ ตลอดไป